ครับผมตอนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ไข่ หมวกก็บ่ใส่ ครับผมตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
งานขึ้นบ้านใหม่มาหัวจุ่มกันบาด
ได้สอบก็
แล้ว
ได้สอบก็บัด
1 2 3 1 สอบ 1 2 4
124สอบ อ้าวเพิ่นได้เรียน120สมพ่อเราห้องกากๆแล้วแม่ <laughs> โอ้ย
บ่ครับตั้งโยอีนี่เต็ม
แม่นเหลียวอยากได้ลายสอบเพิ่นก็ให้ทีละเครื่องสอบเครื่องสอบเนาะ
บ้าว่าเรียนตาลงัดใส่จนมัดบ่ได้เนาะ
<laughs>
ว่าหนูตันตี
โอ้
เรื่องเปียเรื่องนี้เขาอยู่สอบมาแตก
ทั้งเตียทั้งยัดเตีย
ใส่รถมาที่ตะวันดง
เนี่ยมันต้องฟองขาด
เอาว่าเด้อผู้ใดเสียงไว้เด้อมัน
ครับ
เอาแม่ การทำมัน กูอยู่ฮอดปฐมบ่เคย
ไปสั่งหลอกเขามันบ่ได้มา
ครับสอบเขาเมื่อนี้
เอาไปเกื้อม
120เท่าไหร่ก็ฮะ124สอบครับ
มาอยู่เตี้ยโอ้มาใส่นี่ยาย
ขึ้นกวางเขาย่อมลงเลย
เยรุ่นเฮ้ยนั่นล่ะ
แล้วก็สิแบกขึ้นเข้าไปลงสีครับบาดแบกเอาไปไว้ถึงเถียงนา
กี่ตัวเองดิ
ครับ เดี๋ยวซ่อมมือข้าวกันครับ
นินจา นินจาเด้อ นินจางามๆจ้างามงาม
ตัวจะกินนกกูไม่ให้ครับมันคำแม่กูว่าแดกแม่งย่างนี้บอม ตัวจะกิน
ล่องตัว อย่างนี้มันจะได้กิน
กูเลยกินกูไม่กินแม่นหน่อย
จะเปียง เปียง
ตลาดปะเนี่ย
เอา
เดี๋ยวไม่ยอมโดดเนาะจังไหนก็ได้กิน จัดการเลย
เรียบร้อย
เอามา จึ๊บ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 
เดี๋ยวหัว
โอ้ถือกล้อง
เฮ้ยเรื่องก็มากูอยู่บ้าน
ครับผมตอนนี้ก็ นะครับ แบกใส่รถ ครับ
ไปกันพักกันก็ได้ครับ
เราจะพุ่มคือหม้อแท้
โอ้ยผู้ละสอบสองสอบก็แล้วดอก
ไอ้กูเฝ้าหาหมอลำได้นี่
หมอลำใส่เดี๋ยวนี้
วางของเลยพ่อมือแรง
หมอลำมีใส่โฟม
ฟังหมอลำ
เดี๋ยวจัดให้หมอลำน่ะมือแรงขนาดนี้
มึงอยากฟังอันไหนบอกมา
ขอเขียนมีเน็ตน่ะ
ที่เพิ่งปฐมไว้กับเรียนปฐมน่ะ
มึงอยากได้หยัง
ฟังขนาดไหนเดี๋ยวเปิดใน YouTube ฟัง
มันอัดในสอบ
โอ้อย่าอัดหลายเด้อขั้นนี้
ใส่ไปรถ 50
เดี๋ยวกลางมัน
โอ้มาห้าเนี่ยเมียลงขนาดเลยนะมึงเนาะ
กลางเลย
เฮ้ย เขาแก้ มึงเก่งเพราะ มา เบียดที่ นี่มันตอดงอกคือไก่เราได้แล้วไก่เรามันตอดงอกคือไก่เรา
ได้ยัง
น้องก็นอนอยู่กองเขา
เออกูเลยเบิร์ดแห้ง
มือนี้มึงนอนเด้อ แฉงมือนี้แหละ
ฮะ
มึงนอนเขาบักบัด
แฉงมือนี้แหละ
ตั้งกล้องไว้
ที่ผมเพียงว่ะ
มีแท่งเพชรพร้อมโอเคไม่นี่ก็ได้ มาเลยมาเลย
คือหลายคนแบบนี้
เอา
ตายได้สุดสำเร็จสำนีป่ะ
ว่าแล้ว
พอได้อีกมาบ่รู้
ยังไม่ยอมส่งกู
ยางว่อนแล้วพี่
วันแล้วพ่อตัว
พอ ไปก่อนไปก่อน
ไปก่อนไปก่อนเนี่ย
ไปก่อนคันเดียวไปก่อน
เบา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 
ไปกัน
เบา โยนแห้งไหนโยนแห้งไหน เบาเบาเบา
ขวางเลยหัวขวดเลย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
เร็วแม่
โอ้ ตั้งกำลัง
เออมึงเคลื่อนแม่งเหวียงที่สามคน
ห้าขึ้นเนาะ เพื่อนอ่ะ ห้างขึ้นเนาะ
โอ้ย
แม่ไปไปไป ไล่เอาโดน
โอ้ หัวต่ำกันละบ้านนี่
โอ้หลายพวกเลยบ้านเนาะ
ใจเย็นครับ
เดี๋ยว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  บอกแล้วว่าสร้างหันหน้าขอหากัน เรียบร้อยเลย วันหัวคิวโน่หรอบ่
พวกกัน
พูดฟังเนี่ย
เบิ่งกันเด้อพี่น้องเอ้ย เอานี้ก่อนเอานี้ก่อนเลี้ยงขึ้นไปเรื่อยเลี้ยงขึ้นไปเรื่อย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พ่อไทยจะรีบพูดตัว
เมืองพ่อยอมเพื่อไหนไปไปไป
อยู่ไกลเมืองพ้นละ
เฮ้ยบ่มีดอก
เอาบ่เสือไปมึงไปเสิร์ชเบิ่งใน Google นะอยู่ไกลเมืองพ้นละ
เฮ้ยระวังจกนะเด้อ
พอรอพ้น
ใช่ครับ
ใช้ตัวไหนนี่
นะครับ
ใช้ตัวไหน
ท่านนั่นใส่อะไรครับ
บ่รู้
ใส่ไปครับ
ค่าด่านยาง
ประเทศใดที่มี
รอบเดียว
ที่ด้วยที่สุดประสัน
เยี่ยมแถวสอง
กับแพงเพชรอ่างห้องประสัน
เขาว่าตังค์อยู่แล้ว
ไอ้นายลุง ในรถ
อัดมวยหลายครับ หนังด้วย
นี่
ไม่ได้หรอกชิ้นมือ
อ่างข้อนี่ก็ใช่กันบ่มีข้อเพชรกับข้อนี่บ่แน่ใจกันเนี่ย
โอ้ยข้อกับสีก็เพียนแล้วเนาะจังได๋ก็คนขี่เก่า หายจึง
คนเก่งเนี่ยคนขี่เก่าได้
โอ้ คนขี่เก่าบ่ได้เห็นว่ามีคนนั่งขี่
โอ้หางคิวโน่เลยวะ
บ่มีหรอกครับคนขี่เก่ามีคนนั่งขี่
พวก บัด
อัดมวยหลาย
อย่าไปอัดอะไร มารอไหม มารอไหมมารอไหม มันได้อีกอยู่เนี่ย
โอ้ได้อยู่ดอกโอ้ยดอก มีหลายบท
รอบเดียวนะ
เบิ่งยางได้เด้อ
เบิดขั้นเดียว
เอาอีกจังเม็ดนี่
โอ้ยยางอ่อนแล้ว
โอ้บ่อ่อนดอกซ้ำนี่
ผมอย่างดี66เมื่อคืนขึ้นเบิด
มันอยู่ไกลอยู่ดอก
แล้วแต่
อีแพนด้าอันไว้วนกับเอียงกวางเฟี้ยงวะ
โจ้เลี้ยวไปรอมันวานหนูอยู่ในหันไปเอวหนูอยู่ในหันบ่
พ่อกันเลย
จะไปเอวหนูในกวางเฟี้ยง
พอแล้วพอแล้วไป
พอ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 เอาไป
ตัวยัง
อีกสอบนึงเนี่ยน่ะ
มากัน
บ่พอใจไปอีกสอบนึงเนี่ยจิ้ม
ตัวยังนี่ของหวาน โอ้ปลาโถมาครับบาน เอาว่างไว้ล่างเบียร์
เยอะนี่
ของหวานชิมรส
ไปบัดนี้
ของดอง
เฮ้ยกูอยู่ไทยเด้อมึงไปร้อยเศร้าอ่ะ
ไปครับบัดนี้ไปแบกลง มาครับมาครับบัดนี้ วาดลงสีแล้ว ว่าดำหมดแล้วนะกูว่า
กูรู้อยู่ตั้งแต่หัวงงกับกูแล้วล่ะ
อันในโรงสีนี่ก็แม่นเบิดบ่นี่แม่
มวยขี้ได้หลายมวย มวยตีก็ว่าเป็นมวยมันจะนอนมวยนอน
ครับจะตั้งกล้อง
เอารถไถเพิ่นเลยได้มาแบกควายเลยบัดนี้
เอาได้เลย
ได้ได้ก็ได้ มันสิว่าใส่ไรเว้ย
ไปบอกเขามือเลย อยากตัวมันลวงไง
เฮ้ยค่าแบกก็เราสิคิดอีกแน่น่ะ
มันก็ว่าง
กินกายไปส่งก็ได้ดอกแม่ ส่งบ้านนอนกับเมียก็พอแล้ว
โอ้ยเมียไปที่จากแล้ว
หนีจากแล้วกินกายไปส่งนอนกับพ่อแล้ว
โอ้ยผู้ใดเราไปส่งเบี้ยลากหนึ่งเบี้ย
ไปครับ
ส่งเราเด้อ
ไปลูกเกี่ยวชิมว่า
เฮ้ยนอนแล้วมวยเสียมวยอะไรนั่นน่ะ
เด้อลุงก็นอนกันพ่อเฒ่าก็นอนอยู่หั่นเด้
อะไรอะไรมวยเสียอะไรมวยตัวนี้ มวยนอน
พ่อเฒ่าอยู่เปเนี่ยบอกพ่อเฒ่า
เสียอะไรมวยน่ะ จังว่าว่าเนี่ยเอ๊ะเอ๊ะเลย
เอ้าอยู่หันแผนกแบกขึ้นรถบ่
โอ้ย
บ่ต้องครับบ่ต้องครับบ่ต้องครับ
โอเคโอเคโอเคตกลงตกลงตกลง
เบิดหน้าที่แล้วครับ
ตำรวจจับมาวงหนึ่งเบิดหน้าที่ฟ้าฟ้าแล้ว
เบิดหน้าที่แล้วครับอาบน้ำแต่งตัวเลยเลยครับ
เฮ้ยไปไหน
บอกว่ามีไพ่ฟังล่ำ
บ้านไหนล่ะ ไหนล่ะ
ม่วนแล้วก็เคยอยู่น่ะเมียสิปลาแล้ว
ครับผมหลังจากนะครับ คนเขาเรียบร้อยเอ้ยอย่ามานั่นโฆษณาให้เขา บ่ได้บ่ได้ มาเด้อครับบัดนี้กินเขาหลังจากคนเขาแล้ว สีเขาแล้ว
ก็น่าตัวให้ทำเองเนาะ
บ่ เมนูอย่างเดียวนี่ อันนี้ ย่างใส่ครับ ย่างใส่ครับแก้ว ตำบักหุ่งมันเบิ่งส่งว่าขาดบักเขือเรียนวะ
เปียกเลยมือใส่กันเลยครับ
กับย้อยไก่ครับ เมนู จ้ะ
เอาจานขึ้นเลยถ้วยเนาะพี่
เอาสั่น
เออเอา
เอาถ้วยก็ได้เอา
ย่านจานแตก
ใจเย็นพี่ใจเย็น กินข้าวอิ่มกันยังว่ากัน
ย้อยเป็ดให้ย้อยไก่เนี่ย
อยู่ในตู้เย็นสองขวด
บีบมือครับ
ทำให้ที่แตกที่เขากินนะอันกินหัวกระเทียมดอง
อันนี้มันแสบของงูเลย
ครับ
มันไงบับปัด
แม่นดูบ่ลุง
บ่ข้ามส่ง
285 2ขวดพอเดียว
อย่าฝ่าบาบีนะครับกินเขาอยู่
จำพุงยันเต้าใส่ น้ำตาล
มันเขาวันนี้ตัว
ไม่ได้หมายขอแม่นหรอกใส่น้ำตาลจั่วเลยก้อนหมู
เขาดอก
ครับย้อยไก่
พุทธตำหมู
กระดูก
ตำให้ดึงมากินมา
ว้า ว่ามันสิมาป้อนยังกระดูกแม่งยำเรากูกันไร กระดูกก็วางกินแล้วมาป้อนกูเลยเว้ย มื้อนี้มึงเมามึงอยู่นอนแส
โอ้เปียง
โอ้ย่างใส่ฝีมือน้องสาวคือแห้งคักเขาวะ
นอนกับลูกพี่ใหญ่อยู่หน้าบ้านก็ได้
กูเลยโดโซ เดี๋ยวอีแพนด้าก็ว่างอยู่
ผู้ใหญ่บ่พ่อ ทางพันบ่พ่อ
บ่พอกินละ
แม่นคืออยู่เว้ย
น้ำจิ้ม
ไงเนี่ยน้ำจิ้มถึงแม่น
โอ้ยกินกลางบ่ได้
ติดตัดกัน
มันสิเหยียบขึ้น แม่ขึ้นนี่พี่
โอ้ครับ
ครับมาเลยครับ ครับสำหรับอีสานบ้านมื้อนี้ก็ขอจบคลิปนะครับไว้ส่ำนี้ ครับฝากกดติดตามด้วยครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ